และในช่วงของ SUNSauce วันนี้นะคะ คุณผู้ฟังทราบกันหรือไม่คะว่าอาหารที่เราทานในปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาพร้อมกับสารกันบูดค่ะ เพื่อที่จะยืดอายุให้อาหารเก็บได้นานยิ่งขึ้น ซึ่งสารกันบูดที่นิยมใช้กันบ่อยๆนะคะ ก็คือกรดเบนโซอิก กรดเซอร์บิก และก็กรดโปรอิโอนิกค่ะ ถึงแม้ว่าการทานอาหารที่มีสารกันบูดหากว่าคุณรับประทานไม่มากร่างกายก็จะสามารถกำจัดออกได้ทางปัสสาวะได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรับในปริมาณที่มากในทุกๆวัน ตับและไตจะต้องทำงานหนักขึ้นค่ะ และถ้าหากกำจัดออกไปไม่หมดก็จะเกิดการสะสมในร่างกาย ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพของตับและก็ไตในการกำจัดสารเคมีเหล่านี้ลดลงนะคะ อาจทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยต่อตับและก็ไตได้ค่ะ อันตรายอย่างนี้นะคะ จึงไม่อยากให้คุณผู้ฟังละเลยค่ะ ถ้าหากว่าอยากจะหลีกเลี่ยงการสะสมสารกันบูดนะคะ ก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่แน่ใจได้ว่าปลอดสารกันบูดค่ะ อย่างน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำยำสำเร็จรูป SUNSauce ที่ปราศจากสารกันบูดแถมไม่เจอสีไม่แต่งกลิ่นค่ะ นอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้วนะคะ ยังแน่ใจได้ว่าอร่อยชัวร์ได้รสชาติเหมือนมีพ่อครัวมาทำให้ค่ะ ช่วยประหยัดเวลาการเข้าครัวของคุณเลยนะคะ อย่าลืมเลยค่ะ น้ำจิ้มสุกี้และน้ำยำสำเร็จรูป SUNSauce แค่มีติดตู้เย็นไว้ก็อร่อยแถมปลอดภัยได้หลากหลายเมนูแล้วล่ะค่ะสำหรับในช่วงนี้สนับสนุนข้อมูลดีๆโดย น้ำจิ้มสุกี้และน้ำยำสำเร็จรูป SUNSauce SUNSauce อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน คุณผู้ฟังสามารถไปหาซื้อกันได้แล้วค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ
SUNSauce SUNSauce อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน